ครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่องอาร์ทเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศน้ำแร่โซดานะครับ คนก็ เยอะนะครับ มีร้านค้ามากมายเลย ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ ห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมามาช่วยอุดหนุนน้องด้วยนะครับ น้องเพิ่งเรียนจบนะครับ เปิดร้านน้ำขายอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับทางเข้านะครับ นี่ครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาช่วยน้องเขาด้วยนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ ขายน้ำกับขายก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางนู้นนะครับ นี่ครับเราจะพาไปดูน้ำพุนะครับ บรรยากาศครับ รถจอดเป็นแถวเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำแร่โซดา ห้วยกระเจากาญจนบุรีครับ ครับใครที่อยากได้น้ำแร่นะครับ ที่เขาแจกนะครับ ต้องไปนั่งรอในเต็นท์นะครับ
แจกน้ำยังไง
ครับ ถ้าถ้าอยากได้น้ำเข้าไปนั่งเลยครับ เดี๋ยวเขาให้ครับ นี่นะครับ ถ้าใครมาถึงแล้ว ก็ก็มานั่งรอนะครับ เดี๋ยวเขาจะแจกน้ำให้นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของกาญจนบุรีนะครับ เรียนเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่อยากมาเที่ยว ดูน้ำพุโซดานะครับ ตรงนู้นก็ยังมีอีกบ่อหนึ่งนะครับ ถ้าบ่อตรงนู้นเขามีให้ชิมนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่แจกแก้วครับ ไปชิมน้ำพุตรงนู้นได้ครับ เมื่อครับ นะครับเขาจะ มีแก้วให้ชิมนะครับ ถ้าใครอยากได้น้ำต้องนั่งรอนะครับ นี่ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ครับ มีของขายเยอะแยะเลยครับ เราจะพามาชมบรรยากาศที่มีของขายนะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ เรียนเชิญนะครับมาท่องเที่ยวเมืองกาญห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี น้ำพุโซดานะครับ พอเรามาถึงทางนี้แล้วจะมีน้อง ที่เรียนจบมานะครับ ขายน้ำอยู่ฝั่งนู้น น้องเขาขยันดีครับ เนี่ยครับ ร้านน้องเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปงั้นวันนี้ขอลาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ